สวัสดีคนวันเสาร์ค่ะ สวัสดีปีใหม่ดวงรายสัปดาห์หนึ่งถึงแปดสำหรับคนวันเสาร์มาถึงอาจารย์ก็หลับตาเลยเนาะ ก็หลับตาหยิบไพ่ไงแก แกจะว่าฉันพูดไปเรื่อยไม่ได้ เพราะฉันเป็นคนที่ไพ่ดีอ่านดีไพ่ไม่ดีก็เตือนนะคะ แล้วคลิปที่ฉันเพิ่งทำไปเตือนสติน่ะ ฉันไม่ได้ว่าคนที่มาว่าฉันว่าดูดวงไม่แม่น ฉันไม่ได้เกี่ยวกับแม่นหรือไม่แม่น แต่ฉันพูดถึงเรื่องของทัศนคติว่า เฮ้ย ตอนนี้ดวงแย่อะแต่มันก็มีโอกาสดีขึ้น แต่ถ้าคิดว่าดวงแกแย่ตลอดชีวิตอะแกจะอยู่ไปทำไมล่ะ ถ้างั้นน่าถูกไหมล่ะ จังหวะดวงนี้สัปดาห์นี้ดี จังหวะสัปดาห์หน้าต้องเตือนต้องระวังมันก็เป็นเรื่องปกติเห็นไหม คนวันเสาร์อะเห็นไหม คนวันเสาร์อะน่ารักอยู่กับอาจารย์มาตลอดรู้ดี เพราะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะทำนายกูเหนื่อยอีกหรือเปล่า <laughs> เออ นี่ ตัวช่วยดีความรักดี คนโสดเตรียมตั๋วหมีคู่ต้อนรับปีใหม่ได้คู่ได้คู่ปุบปับฉับพลันวิวาสายฟ้าแลบ เบื่อหน่ายท้อเซ็งอยากตาย แต่พอได้เจอผู้ชายเรากระชุ่มกระชวย คนวันเสาร์ว่าเบื่อหน่ายท้อเซ็งอยากตาย แต่พอเจอผู้ชายแล้วกระชุ่มกระชวยรัด ทุกๆคนที่อยากมีคู่คุณจะสมหวัง มันจะมาเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บไพ่ใบนี้มันดูเร็วเนาะ อัศวินขี่ม้าถือดาบอะมันเร็วคูคือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาพยายามทำอะไรเพื่อคุณเยอะแยะมากมาย คุณลองเปิดใจ แต่จริงๆอาจารย์รู้สึกว่าความรักของคนวันเสาร์ว่ามันจะเจอคู่ที่เรารู้สึกว่า เคมีตรงกัน ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นคือใช่เลยแม่ คนนี้แหละใช่ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องไปตัดสินจากคุณงามความดี ไม่ต้องไปตัดสินจากระยะเวลา แม่หนูเจอแล้ว ใช่ จบ ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่ก็จบครบค่ะ นี่คือคนโสด คนที่ มีคู่นะน่าห่วง คนมีคู่ถือดาบวิ่งเข้าหากันเลยแก แกจะทำอะไรกันแล้วฮะ แกจะทำอะไรกันคะ สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนเนาะ อาจารย์ขอใช้คำว่าสันดานเดิมได้ไหมอ่ะ นิสัยสันดานพฤติกรรมมันเบื่อมันหน่ายมันท้อมันเซ็งเนาะมันแก้ไม่หายอ่ะแก เพราะฉะนั้นนะร้อนมาอย่าร้อนกลับ ถ้าร้อนมาแล้วร้อนกลับอาจารย์ว่าเหนื่อยนะ แล้วแกบ่นแกเบื่อแต่แกไม่เลิกกันนะแกจะให้ฉันทำยังไง แกตอบฉันมาสิ คนวันเสาร์บ่นอยู่นั่นแหละ เบื่ออยู่นั่นแหละ ก็อยากเปลี่ยนผัวก็เปลี่ยน อยากเปลี่ยนเมียก็เปลี่ยนค่ะ มันไม่ดีก็เปลี่ยน เพราะสุดท้ายถ้าเธอแก้อะไรไม่ได้ เธอก็ต้องทำใจให้ยอมรับ แต่ถ้าเธอยอมรับไม่ได้อยู่ไม่ไหวก็บายบาย แค่นั้นจบ ส่วนเรื่องงาน เรื่องงานเนี่ยจะคล้ายๆกับความรัก ถ้าเราพยายามทำอะไรจนเต็มที่แล้วอะแล้วเรารู้สึกโหอาจารย์หนูเหนื่อยมากเลยอะหนูสู้ตายหนูเต็มที่เห็นไหม หนูมุมานะ หนูพยายาม หนูทะเยอทะยานมากนะอาจารย์ หนูอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หนูอยากประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่เธอกำลังพยายามอะมันไม่ถูกที่ มันไม่ถูกเวลา เธอเคยได้ยินคำว่าทำงานผิดที่สิบปีก็ไม่เจริญไหม ไม่ก้าวหน้า ไม่โต ไม่เติบโตเห็นไหม แล้วเธอก็แบบเธอเสียเหงื่อเสียพลังงาน เธอเหนื่อยอะ พอเธอเหนื่อยเยอะ เธอขี่ม้าฝ่าพายุมันไม่เหนื่อยได้ยังไงอะ ไม่ตายห่าก็บุญแล้วเนี่ย มันเบื่อ พอเราไม่เห็นความเจริญก้าวหน้า พอเราไม่เห็นความเจริญรุ่งเรือง อันนี้มันไม่ใช่แค่ทำงานนะ แต่หมายถึงการเปิดร้านหรือเปิดธุรกิจอะ ทำเหนื่อยชิบหาย เหนื่อยแบบเหนื่อยเหนื่อย แต่มันไม่รวยสักทีอะ กูทำผิดที่ป่าวะ กูอยู่ผิดที่ กูทำผิดอาชีพหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ต้องถามตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งใดที่มันไม่ใช่แล้วตัดสินใจเปลี่ยน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนร้าน เปลี่ยนอาชีพก็ได้นะ สองถ้วยน่ะ การได้งานใหม่ การเปลี่ยนอาชีพใหม่ ได้เจอคนดี คนที่ถูกใจ สภาพแวดล้อมดี เพื่อนร่วมงานดี มีคนชวน มีคนให้โอกาส เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าอย่ามัวแต่เบื่อความเบื่อจะทำให้เราหมดไฟเบื่องาน ไม่อยากไปทำงาน ไม่อยากไปเปิดร้าน ไม่อยากไปขายของ มันหมดพลังงานชีวิตเปล่าๆ สู้ให้มันถูกที่ ลองถามตัวเองดูสิ เฮ้ย ทำไมกูไม่ก้าวหน้าสักทีวะ เฮ้ย ทำไมกูไม่รวยสักทีวะ เฮ้ย มึงอยู่ผิดที่หรือเปล่า มึงทำงานผิดที่หรือเปล่า อาชีพนี้ไม่เหมาะกับมึงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ขอพูดหยาบคายนะ แต่แบบว่าเออ นั่นแหละประมาณนี้นะแกไปคิดเอา ปีใหม่แล้ว เริ่มใหม่ ทำใหม่ อย่าบ่น อย่าเบื่อกับเรื่องเดิมๆนะคะ ความรักไปละ การงานไปละ การเงิน การเงินจริงๆอ่ะ มันมีเรื่องได้เสีย ได้เงินก็มี เสียเงินก็มี คือทำอะไรอย่าใจร้อน ขับรถขับราต้องระวัง การซ่อมรถนะ มาหนึ่ง แต่อาจจะได้โชคได้ลาภจากเลขทะเบียนรถสอง คนรักคู่ครองให้โชคให้ลาภ ให้แฟนหยิบหวยให้ก็ได้ การเงินอาจจะได้โชคฟลุกๆ มีคนเอาอันนั้นมาให้ เอาอันนี้มาให้ มีเกณฑ์จะได้ของถูกใจ อ่า อันนี้คือข้อดี ข้อเสียเนี่ยอย่าใช้เงินเกินตัวเกินกำลัง มันจะดูแบบเหนื่อยอะ หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ หาเท่าไหร่ก็ไม่พอ เริ่มต้นปีใหม่วางแผนการเงิน อะไรยังไม่ต้องใช้ อะไรยังไม่จำเป็นเบรกไว้ก่อน บางคนน่ะรู้อยู่ว่าหนี้ยังเยอะนะ หนี้ยังเยอะ แต่ก็อยากได้นั่นได้นี่แบบ ขี่ม้าฝ่าพายุอ่ะ สุดท้ายมันเหนื่อยคูณสองนะแก เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาให้หนี้เบาบางก่อนนะคะ ไม่ใช่บ่นว่าเงินไม่พอใช้ บ่นไม่พอใช้ ฉันพูดตรงๆได้ไหม แกบ่นว่าเงินไม่พอใช้ แต่แกก็ไม่หยุดสร้างหนี้อ่ะ แกรอก่อนสิ รอให้หนี้มันเบามันบาง หรือบางอย่างแกไม่ต้องซื้อเอง เดี๋ยวมันจะมีคนเอามาประเคนให้ แกก็ไม่ต้องเป็นหนี้ นี่คือเรื่องของการเงิน แล้วไพ่การเงินอ่ะไม่โดดเด่น ไม่โดดเด่นเลย ไพ่การเงินไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องใจเย็นๆกับเงิน แล้วก็ต้องรู้จักประเมินตัวเองว่าไหวแค่ไหน ใช้จ่ายได้ไหม เอาแค่นี้ก่อนไหม อย่างเงี้ย แต่มันก็ยังมีโชคลาภฟุกๆเข้ามา มันก็ยังมีเรื่องของการได้รับของขวัญของมีค่า หรือของถูกใจก็ยังถือว่าดีนะ อ่ะ ที่พึ่งทางใจ พระศรีวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรี เช่าบูชาเอง เช่าไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนรัก เพื่อนฝูงญาติพี่น้องได้หมด แถมฟรีธูปปลดหนี้ แคปหน้าจอนะคะ จะสั่งทักแชทเพจ Facebook มา เพราะว่า TikTok ตอบแชทไม่ได้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางเน้นเงินทองโชคลาภ พระศิวลีอ่ะดีที่สุดนะ พระอุปคุตก็ไม่รองใคร พระสังกัจจายก็เด่น เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้ก็ทักมาแล้วแต่คนมีบุญสัมพันธ์นะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นการเงินไม่ดีก็อยากจะให้มีที่พึ่งทางใจ สุขภาพเหนื่อยใจ ระวังเรื่องของฝนตกฟ้าร้อง ขับรถขับราให้ระมัดระวัง ถวายใบมีดโกน เติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงนะคะ เลขเด่นเลขมงคล สองเก้าเก้าสอง จะดูดวงส่วนตัวจะเช่าวัตถุมงคล หรืออยากร่วมบุญวันเด็กปีใหม่ อาจารย์แจกไข่ชุดละ สี่สิบห้า บาท ใครสนใจร่วมสมทบทุนทักมาที่เพจ Facebook ด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ